เออพี่คะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องขอบคุณหรอกพอดีพี่มีร่มแค่คันเดียวอ่ะยังไงพี่ยืนรอรถเป็นเพื่อนแล้วกันนะ
เอออ๋อค่ะขอบคุณนะคะแต่ว่ามัน
ไม่ต้องแตะอะไรทั้งนั้นแหละน่าเป็นเด็กใหม่ไม่ใช่หรอเปียกฝนตั้งแต่วันแรกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเรียนไม่ไหวหรอก
เออค่ะก็ได้ค่ะ
สุ่มแจกหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง N Next The Series และพอคลิปใหม่มาให้ทุกคนกดเข้ามาดูในทุกวันและดูตั้งแต่ต้นจนจบและกดไลค์คลิปวิดีโอนั้นและคอมเมนต์ ยู ไอ ดี Free Fire ของทุกคนได้เลยแค่นี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆทุกวันกันแล้วครับ
เอ้ยอาบน้ำแล้วสดชื่นจัง
โอ้ย โอ้ ย
เออเสียงอะไรอ่ะ
โอ้ ยโอ้ย
เออนี่พี่ข้างห้องอ่ะทำอะไรอะคะ
เออ เออเออมีอะไรเหรอครับ
เออนี่พี่ทำอะไรอยู่อ่ะจะทำอะไรก็เสียงเบาๆหน่อยได้ไหมนี่มันหอในโรงเรียนนะถึงจะเป็นหอรวมก็เหอะจะทำอะไรอ่ะก็ช่วยเบาๆหน่อยได้ไหม
เออ เออใจเย็นนะคือว่าพี่แค่เพจเองอ่ะ
เออแค่เผ็ดเนี่ยนะทำไมต้องทำเสียงอะไรแบบนั้นด้วยอ่ะ
เออขอโทษนะน้องเออแต่ว่าน้องคือคนที่ตัวดำๆนั่นใช่ไหม
เออนี่พี่เห็นหนูด้วยเหรอ
เออเห็นเมื่อเช้าอ่ะ
แล้วพี่เป็นใครกันล่ะเนี่ย
เอออ้าวพี่ก็เป็นรุ่นพี่เราที่โรงเรียนเนี่ย
เรื่องนั้นอ่ะรู้แล้วล่ะน่า เออนี่ไปกินอะไรมาทำไมต้องทำเสียงเผ็ดขนาดนั้นด้วยอ่ะ
คือพี่กินมาม่าเผ็ดอ่ะมันทั้งเผ็ดทั้งอร่อยอะนะอยากให้น้องได้ลองถ้าเกิดน้องอยากซื้อลองกินตามพี่นะง่ายๆเลยเลื่อนไปที่ใต้คอมเมนต์นะแล้วพี่ปักหมุดไว้แล้วจะเป็นลิงก์ Lazada หรือว่า Shopee น้องสามารถกดลิงก์พวกนั้นและกดสั่งซื้อได้เลยนะอร่อยชัวร์แล้วก็ถูกด้วยแถมเก็บเงินปลายทางด้วยไม่ต้องโอนตังก่อน
เออก็ดีจะได้กดสั่งแล้วก็ให้แม่จ่ายเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องโปรโมทขนาดนั้นก็ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อกินตามเองน่า
เออ <laughs> ว่าแต่น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อเฟิร์นเอ่อเอ้ยแล้วทำไมหนูต้องมาบอกชื่อพี่ด้วยล่ะเนี่ย
เออเพิ่งย้ายเข้ามามหนึ่งสินะแต่ว่าโตเหมือนกันนะเนี่ย
เออพี่หมายถึงอะไรโตอ่ะ
เออก็หมายถึงตัวเราไงตัวสูงกว่าพี่ด้วยละมั้งเนี่ย
หึตอนเด็กๆแม่ให้กินนมแต่พี่อ่ะไม่กินนมเองหรือเปล่า
ไม่ค่อยมีนมไม่กินนะดิ
เออพี่ทะลึ่งอ่ะ
เออพี่ไม่ได้ทะลึ่งเลยนะแค่พูดจริงๆอ่ะ
หึไม่คุยกับพี่เล่าอยู่ข้างห้องกันอ่ะต่อไปอ่ะจะกินอะไรจะทำอะไรอ่ะก็ช่วยเบาๆเสียงหน่อยได้ไหมเล่า
อืมโอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่างๆช่วยมายืนคุยกันแบบนี้หน่อยนะ
อะฮะ
คุยกันผ่านกำแพงห้องแบบนี้แหละเนาะ
เออหาเร็วดิเยลี่
เดี๋ยวยายเฟิร์นแกเดินไปไหนวะเนี่ยเดินไกลแล้วนะเว้ย
เห็นหน้าตามฉันมาก่อนเร็ว เออเฮ้ย เฮ้ยคนนี้ก็หล่อมากเลยอ่ะ
ฮะ นี่นี่ยายเฟิร์นแกอย่าบอกนะที่พาฉันเดินอ้อมตึกขนาดเนี้ยเพื่อที่อยากจะเห็น หน้าพี่น้ำงั้นเหรอ
เออก็ใช่อะดิ
โอ้ยยายเฟิร์นถ้าแกอยากเห็นทำไมต้องเดินอ้อมขนาดนั้นด้วยวะ
นี่ก็เราจะไปยืนมองหน้าพี่น้ำเขาตรงๆได้ยังกันเล่าเราก็แกล้งเดินผ่านอะไรแบบนี้ไง
เฮ้ย นี่มันก็จะปิดเทอมหนึ่งแล้วนะเว้ยถ้าแกชอบพี่น้ำอ่ะก็รีบไปสารภาพไปฉันเหนื่อยจะแย่แล้วฉันต้องคอยเอาขนมไปแอบใส่ตู้ล็อกเกอร์ให้พี่น้ำแทนแกอีกฉันไม่อยากไปแล้วนะเว้ย
เธอน่าฉันก็อยากจะบอกแหละแต่พี่น้ำเขาก็มีผู้หญิงเยอะนี่หว่า
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็ตัดใจไปชอบคนอื่นดีไหม
ตัดใจได้ก็ตัดไปนานแล้วดิ
โอ้ย ฉันถามจริงๆเหอะฉันรู้นะว่าแกชอบพี่น้ำมากแต่ว่าแกไปเริ่มต้นชอบเขาได้ไงวะหรือว่าแค่เห็นหน้าเขาหล่อแล้วก็ชอบเลยนะหรอ
ไม่ใช่แค่นั้นเว้ยพี่น้ำอ่ะวันที่ฉันมาโรงเรียนวันแรกอ่ะเขาก็ดูแลฉันแล้วอ่ะ
ยังไงวะ
เออก็ โหยแล้วแท็กซี่จะมาเมื่อไหร่ละเนี่ยฝนก็ตกด้วยอ่ะเปียกหมดแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวไม่สบายนะน้อง
เออ เออเออ เออพี่คะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องขอบคุณหรอกพอดีพี่มีร่มแค่คันเดียวอ่ะยังไงพี่ยืนรอรถเป็นเพื่อนแล้วกันนะ
เอออ๋อค่ะขอบคุณนะคะแต่ว่ามัน
ไม่ต้องแตะเลยนั่นแหละน่าเป็นเด็กใหม่ไม่ใช่หรอเปียกฝนตั้งแต่วันแรกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเรียนไม่ไหวหรอก
เออค่ะก็ได้ค่ะว่าแต่พี่เย็นขนาดนี้แล้วทำไมถึงอยู่โรงเรียนอีกเหรอคะ
เออพี่เพิ่งซ้อมกีฬาเสร็จอ่ะเห็นเรายืนตากฝนก็เลยมากางร่มให้นี่เพิ่งย้ายมาเรียนที่นี่หรอพี่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อ๋อเออใช่ค่ะคือว่าพ่อกับแม่หนูเขาย้ายมาอยู่ที่นี่หนูก็เลยได้ย้ายมาเรียนโรงเรียนที่นี่อะค่ะ
แล้วที่เก่าอยู่ที่ไหนหรอ
เออหนูมาจากเชียงใหม่ค่ะ
อืมสาวเชียงใหม่นี่เองเห็นว่าสาวแถวนั้น น่าฮักคงจะจริงใช่ไหม
เออก็
ก็คงจะจริงแหละก็เห็นกับตาแล้วนี่
เออ <laughs>
<laughs> นี่ พี่ชื่อน้ำนะถ้าเกิดมีอะไรก็ปรึกษาได้นะ
เออค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เป็นคนดีจริงๆด้วยอ่ะเออคือว่าหนูคิดว่ารถน่าจะไม่มาแล้วงั้นหนูเดี๋ยวหนูจะวิ่งไปหน้าปากซอยเองอะค่ะพี่
อืมก็จริงนะเย็นขนาดนี้แล้วอ่ะ
แต่ว่ายังไงก็ขอบคุณสำหรับเรื่องร่มนะคะ
เอออืมแต่ว่าก่อนจะไปอ่ะตอนพี่ลงสมัครประธานนักเรียนอย่าลืมโหวตให้ด้วยนะ
อะ อ๋อ อ๋อ <laughs> ค่ะได้ได้ค่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะตอนนั้นน่ะ
นี่ที่เขาทำแบบนั้นน่ะเพื่อจะให้แกไปโหวตให้เองไม่ใช่หรอวะ
เออก็ไม่รู้เว้ยแต่ยังไงการที่เขากางร่มให้ฉันมันก็เป็นเรื่องจริงอะ
แต่ว่าเขาจะลงสมัครอ่ะเขาก็ทำดีกับนักเรียนใหม่ทุกคนอยู่แล้วไหมล่ะ
เออโอ๊ยช่างเหอะยังไงก็ช่างมันเถอะไปเดินกันอีกรอบเร็ว
เอ้ยไม่พออีกเหรอพอแล้วนะ
ไม่เอาขออีกรอบนึงนะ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 เดี๋ยวเลี้ยงไอติม
เออโอ้ยก็ได้
ไป
โอ้ย
<laughs> หิวแล้วอ่ะ พี่น้ำนี่นะ นางกินคนเดียวด้วยอ่ะ เอาวะ <laughs> พี่นะ
พี่น้ำค่ะ
เอ้ย นั่งตรงนี้ก็ได้วะ
เออมีอะไรเหรอครับ
คือว่าสวัสดีนะคะพี่น้ำ
อ๋ออืมสวัสดี
คือว่าหนูเพิ่งย้ายเขามาใหม่นะคะหนูเป็นคนบนดอยนะคะอาจจะพูดไม่ค่อยชัดยังไงพี่น้ำ
เออไม่เป็นไรหรอกพี่ก็ว่าน่ารักดีนะภาษาเราอะ
เออ <laughs> น่ารักหมายถึงภาษาหรือว่าหนูคะพี่
ก็ทั้งสองอย่างนั่นแหละ
เออ
หืมเมื่อเช้ากูได้ยินมึงพูดไทยชัดเลย
ว่าแต่มีอะไรเหรอ
เออ คือว่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะพี่น้ำคือว่าหนูอะเพิ่งมาจากบนดอยเพิ่งย้ายเขามาอยู่หอแถวนี้ก็เลยอยากจะไปเที่ยวเล่นนะคะแต่ว่าไม่มีใครพาหนูไปเลย
เอาแล้วยังไม่เจอเพื่อนเลยเหรอเนี่ย
เออก็พอมีเพื่อนใหม่ค่ะแต่ว่าไม่มีใคร มีรถพาหนูไปเที่ยวเลยเห็นพี่น้ำมีรถก็เลยอยากจะมาขอให้พี่น้ำพาหนูไปเที่ยวหน่อยนะคะ
อืมก็ได้แหละไปกับพี่ก็ได้ปลอดภัยด้วย
เออ หนูรู้อยู่แล้วค่ะว่าไปกับพี่น้ำมันปลอดภัยหนูก็เลยอยากจะไปกับพี่น้ำนะคะ
ดีแล้วแหละไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะพาเที่ยวเมืองพี่ให้รอบเมืองเลยดีไหม
เออจริงนะคะ
อืม
หืยทำไมฉันคิดมุกนี้ไม่ได้วะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นก่อนจะไปพี่กินหอยหนูก่อนไหมคะ
อ่ะอ่ะ
เออหมายถึงว่ากินหอยดองกับหนูก่อนนะคะนี่หนูเลี้ยง
อ๋อ เออเอออืมก็ได้
หืยอ่อยมากเลยอ่ะ
กินหอยเสร็จเดี๋ยวไปกินหนูกันต่อนะคะ
เออฮะ
เออหมายถึงหนูย่างนะคะคนบนดอยอย่างหนูเนี่ยทำอร่อยนะคะพี่ลองกินไหมอะ
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะพี่ไม่ค่อยชอบ
อ๋อค่ะ
หืยมองจากดาวอังคารก็รู้ว่ามึงอะตอแหลเฮ้ย